สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาชมวิธีการทำคลอดหอยโข่งใต้ค่ะ วิธีสังเกตไข่ที่ฟักเต็มที่แล้วก็จะมีสีดำ แล้วก็บางโตเพิ่นก็สิไต่ออกมาจ้า หลังจากนั้นก็สินำไข่มาแกะลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้จ้า ในภาชนะก็จะมีน้ำอยู่เล็กน้อยจ้า สำหรับเปลือกไข่ที่เป็นสีขาวๆก็บ่ต้องทิ้งจ้า นำไปเป็นอาหารของลูกหอยโข่งน้อยได้จ้า รังนี้ก็ถือว่าบ่ฝ่อจ้า ลูกหอยโข่งมีแต่โตสมบูรณ์จ้า ค่อยๆแกะทีละเล็กทีละน้อยเบาๆจ้า วิธีสังเกตลูกหอยว่าฟักเต็มที่แล้ว ลูกหอยก็สิมีสีดำจ้า ถ้าเพิ่นฟักเต็มที่แล้วก็สามารถนำไปลงบ่ออนุบาลได้จ้า ถ้าลูกหอยมีสีดำ เรานำไปลงในบ่ออนุบาล ลูกหอยก็บ่ตายจ้า ถือว่ารอด 100% เลยจ้า ค่อยๆแกะเฮ็ดมือเบาๆจ้า รังนี้ลูกหอยตัวใหญ่สมบูรณ์ทุกตัวเลยจ้า หลังจากที่เราทำคลอดเสร็จแล้วก็สิเตรียมนำลงบ่ออนุบาลจ้า หนึ่งรังก็ถือว่าฟักได้หลายตัวอยู่จ้า นำลูกหอยลงมาปล่อยในบ่อที่เราเตรียมไว้จ้า ค่อยๆเทลงบ่อเด้อจ้า หลังจากนั้นลูกหอยก็สิเริ่มไต่หากินอาหารค่ะ อาหารที่ให้หอยโข่งน้อยก็จะมีจอก แหน แล้วก็พืชน้ำที่เราเตรียมไว้ในบ่อจ้า